ไม่แต่เราก็บอกว่าเจ็ดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่มาที่ร้านไซเคียว Menya Kouji นะคะ ก็อยู่ที่บุรวาดสุขุมวิทสามสิบเก้านั่นเองค่ะ เป็นร้านใหม่ที่มีเชฟมาจากที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านที่มีสาขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะที่สาขานี้เนี่ยนะคะ มีแบบว่าคนญี่ปุ่นมาต่อคิวเยอะมากเลยนะคะ เชฟที่ว่านะคะก็คือทาชิโร่โคจินั่นเองนะคะ ก็มีแบบว่าเอ่ออยู่หน้าร้านเดี๋ยวให้ดูค่ะ ข้างหลังเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเชฟนะคะที่มานั่นเอง วันนี้นะคะก็มาถึงถิ่นนะคะ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ ห้าร้อย คนแรกนะคะ ก็จะ เอ่อได้สองเมนูเนาะ เลือกได้สองเมนูในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้ก็มาต่อคิวค่ะ สังเกตว่าเห็นข้างหลังไหมคะ คนต่อคิวเยอะมาก
แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นจะคิวยาวกว่านี้นะคะ
ที่ญี่ปุ่นนะคะ คนจะต่อคิวยาวมากๆเลย วันนี้นะคะ ก็ระหว่างรอไม่ต้องห่วงนะคะ ก็มีเครื่องดื่มให้ดื่มรอด้วยค่ะ เป็นเบียร์อาซาฮีนะคะ แล้วก็มีไอศครีมด้วยเผื่อเด็กๆนะคะ รวมถึงชาเขียวด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เขาแบบมีตามเว็บไซต์อะไรเงี้ยที่แบบว่ามีร่วมโปรโมชั่นนะคะ ส่วนแม่ๆเองนะคะ ก็มาขอเนียนต่อคิวกับเขาด้วย เลิกงานปุ๊บมาปั๊บเลยค่ะ ก็
มีวันที่หนึ่งถึงสาม
ส่วน การเดินทางเนี่ยนะคะ ก็แม่ๆอาศัยว่ามาลง เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีเอ่อสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เดินมาที่ซอยสุขุมวิทสามสิบสามนั่นเองค่ะ แล้วก็เรียกมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ เรียกมอเตอร์ไซค์มานะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ บอกเขาว่ามาที่บูเลอวาร์ดซอยสามสิบเก้านะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ว่าเอ่อคนรุ่นใหม่เขาจะช่วยบอกกันเองอะค่ะ ง่ายๆเลย หรือว่าถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงที่พร้อมพงษ์นะคะ แล้วเข้าซอยสามสิบเก้าค่ะ แล้วก็เอ่อนั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ค่ะ เดินสกายนิดนึง สำหรับใครที่เคยมาร้านใจแอนแล้วนะคะ ก็เป็นทางเดียวกัน ถ้ามาจากสุขุมวิทสามสิบเก้านะคะ เอ่อเข้ามาถึงปุ๊บ มันจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปตึกที่เป็น เอ่อ ยู เอฟ เอ็ม ใช่ไหมคะ แต่อันนี้นี่นะคะก็คือเป็นตึกหัวมุมเลยค่ะ อยู่ทาง เอ่อ ตรงเข้ามาแล้วอยู่ขวามือนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังรอคิวอยู่ตื่นเต้นมากดูข้างหลัง ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้จะได้กินแล้ว เมื่อกี้เขาก็มาถามว่าจะใช้เป็นอะไรแบบไหนนะคะ ข้างหลังนู่นเห็นไหมคะ คนต่อคิวยาวเลย คนต่อคิวเพียบ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีเครื่องดื่มรอค่ะ ส่วนบรรยากาศในร้านแล้วก็เมนูอาหารที่เราสั่งวันนี้จะเป็นยังไงติดตามได้นะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาที่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ที่นั่งแล้ว มากันห้าคนนะคะ ก็ก่อนอื่นคือเราสั่งอาหารกันไปแล้วในตอนต้นคือตอนเขามาถามนั่นเองนะคะ ตอนนี้มาดูวิธีการ รับประทานที่ถูกต้องเขามีบอกไว้นะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง คือว่าเราจะต้องกินถ้ากินแบบธรรมดานะคะ คือก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลย หรือว่าจะเติมน้ำส้มเพื่อให้รสชาติแปลกใหม่นะคะ แล้วก็เติมน้ำซุปปลาแห้งแต่งรสชาติสามารถดื่มน้ำซุปอย่างอร่อยค่ะ เขาเขียนภาษาไทยไม่ค่อยคล่องแน่เลย เป็นวิธีการรับประทานราเมนร้านนี้ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เป็นร้านใหม่ที่แบบคนญี่ปุ่นให้ความนิยม เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้น เพราะชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งมีร้านดังจากญี่ปุ่นมาเปิดในเมืองไทยเนี่ยนะคะ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเมนูที่สั่งเอาไว้หน้าตาเป็นยังไง และรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้เมนูที่สั่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนู เก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาเริ่มที่ชามแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ชามนี้นะคะเป็นแบบน้ำค่ะ มีชาชูมาให้หนึ่งชิ้นนะคะ จำชื่อไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเปิดให้เร็วมากเลย ดูเส้นกันดีกว่านะคะ ว่าเส้นเป็นไง
เกเมน
เป็นเส้นแบบเหนียวนุ่มนะคะ เหมือนคล้ายๆยากิโซบะ มาที่อีกเมนูนึงดีกว่า เป็นแบบเส้นแห้งนะคะ พร้อมสาหร่าย แล้วก็มีสึเกเมนนะคะ มีชาชู แล้วก็มีเหมือนซอสมาแบบแห้งๆ พร้อมน้ำซุปด้วยนะคะ
ยังไง
น่าทานมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าทานยังไงกัน
ก็นี่ก็นี่จิ้มนี่เลย
เดี๋ยวไปชิมกันดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติเป็นยังไง และตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาชิมของเมมี่แล้วนะคะ
อ๋อไม่เย็น
คือชามแรกนะคะ จะเป็นอันนี้
ซดเลยใช่ไหมครับ
หรือว่าพี่อืมเนี่ย
อ่า เดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะ คือราเมงที่อร่อยจะต้องแบบน้ำซุปอร่อยด้วย
นึกว่าอันนี้เทใส่นี่ไม่ใช่ฮะ
ชิมกัน
ผมก็วันแรกเหมือนกันที่ผมยังไม่ได้กินเลย
อืม
ผมเอาบอกตรงๆอย่างนี้แหละ
โอเค
รสชาติจะมีความหวานของ
คนนั้น
หมูอะค่ะ เป็นซุปกระดูกหมู ส่วนตัวเส้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมกัน แล้วก็อีกอันนึงเขาบอกว่าอันนี้
อันนี้อันนี้กินยังไงอะครับ อันนี้ใส่นี้หรือว่าอันนี้
เขาบอกว่าให้กินแบบเป็นจิ้มจุ่มจิ้มจุ่มอะค่ะ
เติมเติม
อ๋อ เป็นจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม ตื่นเต้นมาก คือว่าเราต้อง เอาเส้นนี่นะคะ ตักก่อน ตักเส้น ตักเส้น แมบ เราต้องหนีบเส้นนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปในนี้ นั่นนั่นจุ่มอย่างนี้เลยค่ะ
หนุ่มมาแล้วหนุ่มมาแล้วหนุ่มมาแล้วไอ้หนุ่มนั่งริมริม
แล้วเราก็กินค่ะ อืม คือมันไม่ได้แบบเข้มข้นมากอะ มันออกจะจืดๆหน่อยนะคะ ควรจะ
ไม่ไม่อร่อย
ใส่ซีซีอิ๊วอะ คือมันจืดๆ แต่ว่ามันไม่ถูกปากแบบน้ำอร่อยกว่าค่ะ ให้ผมขออนุญาตไปรับประทานอาหารต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูเมนูกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่เปิดมานี่เจอหน้าตาของเชฟ แล้วก็เจ้าของร้านกันเลยทีเดียวนะคะ หน้าตาแบบญี่ปุ่นมาก <laughs> ก็เขาเป็นคนญี่ปุ่นนี่ <laughs> เอ่อ นี่นะคะเป็นประวัติความเป็นมาของ Menya Kouji ด้วยนะคะ อืม นี้เป็นเมนู special ramen ของเขานั่นเองนะคะ มีไข่มะตูมด้วย น่ากิน อ่า เมนูต่อไป เป็นอะไรนะ นั่น อันนี้เป็นชาชูราเมงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นราเมงเฉยๆค่ะ ก็จะเป็นแบบ น้ำนะคะ สองร้อยบาท รสชาติก็ถือว่าเข้มข้นเหมือนกัน
จริงๆร้านเขาก็คงเย็นแหละแต่มันเปิดประตูไว้
Special
มันเลยร้อนๆเพราะมันมีลมข้างนอก
อีกอันนึงนะคะ ประวัติค่ะ ความเป็นมานะคะ เป็นแบบเป็นเหมือนเส้นเย็นนะคะซึ่ง
โป่งมา
เขาอ่านว่า มันอ่านว่าอะไรนะคะ
อันนี้เหรอ special อะไรนะ
Special สุกิเมน
สุกิเมน
อ่าเขาอ่านว่าสุกิเมนนั่นเองนะคะ คือเป็น
Special Problem
เส้น เส้น เอ่อ แยกต่างหาก พร้อมกับเป็นเหมือนคล้ายๆกับ ซารุอะไรพวกนี้นะคะ
มีเย็นมีเย็น
หมี่เย็นนั่นเอง
สุกิเมง
น่ากินมากเลย เมนูก็ขั้นต่ำสองร้อยค่ะ สำหรับตัวราเมง
อ่าปลดแอกหน้าหน้าทานเลย
อันนี้เป็น
แต่ว่าไม่ได้ใช้ที่นี่คนละร้าน
เป็นทานเล่นนะคะ มีเกี๊ยวซ่า มีชาชู
ร้านอะไรไม่รู้
แล้วก็
ใช้ที่อื่น
มีข้าวหน้าด้วย
ฟังไม่ทัน
น่ากินมากเลยค่ะ
สุขุมวิทสี่สองทับหนึ่ง
น่ากินสุดๆนะ ตอนนี้ก็อิ่มมากแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าแต่ละชามรสชาติเป็นยังไงค่ะ หลังจากกินกันจนอิ่มแล้วค่ะ แม่เม่ชิมไปสองชามเลยนะคะ
เออหมดเขตสามสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเขา
มีทั้งแบบราเมงธรรมดา
วันนี้วันที่หนึ่งแล้ว
แล้วก็แบบ
อันเนี้ย
เอ่อ ที่เป็นหมี่เย็นนะคะ
ของเขาใหม่
ซึ่งรสชาติเนี่ยนะคะก็ ค่อนข้างจะธรรมดา ไม่ได้แบบว่าหวือหวาแบบว่าโอ้ว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นรสชาติคุ้นปากของชาวญี่ปุ่นมากกว่านะคะ แล้วก็ยิ่งเห็นชื่อเชฟหรือว่าชื่อร้านด้วยแล้วเนี่ย คิดว่านะคะเขาก็คงจะชื่นชอบแล้วพร้อมที่จะมารอรับประทานกันเนาะ ส่วนแม่นะคะก็ถือว่ามา ลองให้ทุกคนได้
และอันเนี้ย
ดูกันแล้วกันเนาะว่ารสชาติเป็นยังไง อย่างชามแรกนะคะที่เป็นราเมงแบบน้ำนะคะ ก็น้ำซุปตัวน้ำซุปเองเนี่ยนะคะ เข้มข้นค่ะ แล้วก็ อาจจะใครที่ไม่ชอบทานถั่วงอกอาจจะไม่ชอบเมนูนี้นะคะ เพราะว่า
องศานี่อยู่ไอ้นี่ป่ะไอ้ทองหล่อป่ะเนี่ย
เอ่อเป็น เมนูที่มีถั่วงอกแบบว่าล้นชามเลยจริงๆนะคะ
ทองหล่อนี่ทองหล่อ
น้ำซุปก็เข้มข้นค่ะ เส้นก็อร่อยนะคะ ส่วนอีกเมนูนึงเนี่ยนะคะ เป็นแบบราเมงเย็นที่แยกออกมา
นี่ทองหล่อ
แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเอ่อเหมือนซารุอะค่ะ เป็นน้ำซุปแยกเพื่อให้เราคีบตัวเส้นหมี่แล้วก็ลงไปจุ่มแล้วก็กินนะคะ ตัวนั้นนี้ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นทีเดียว เพราะว่าเขามีให้น้ำซุปมาด้วยเพื่อที่ว่าถ้ามันเข้มข้นเกินไปเนี่ยนะคะ เราจะได้เทน้ำซุปลงไปเพื่อให้มันเจือจางลงนะคะ โดยสรุปแล้วก็ รสชาติก็ โอเค แต่ว่ายังไม่ถึงกับ ขนาดปีดปาดอะไรมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อในตัวของน้ำซุปค่ะ น้ำซุปที่เขาให้แยกมา
จะกลายเป็นคนที่
มันหอมตัวปลาแห้งอะค่ะ ที่เขาใส่ลงไปในน้ำซุปนะคะ แล้วก็เอ่อที่เป็น อะไรอะเขาแบบ
เนี่ยจะเป็นคนที่
น่าจะไม่ได้ใส่ซีอิ๊วหรือว่าโชยุอะไรเลยนะคะ
คุณสำราญงานไม่เสร็จ
ก็รสชาติโอเคอะสำหรับใครที่อยากลองของใหม่นะว่าลองแบบอะไรที่มันมาจากต้นตำรับนะคะ ก็ลองแวะมาได้ดูนะคะ ที่สุขุมวิทสามสิบเก้านั่นเองนะคะ งั้นตอนนี้เนี่ยนะคะ ขออนุญาตไป ลันลาต่อก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย